สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ยามเช้าวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 ครับ อยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับ ผมก็มาเที่ยวเชียงรายนะครับ กับคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยครับ ตอนเช้านี้ก็จะไปเที่ยวแถวบริเวณทางขึ้นดอยตุงนะครับ ตำบลห้องไคล อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเราไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงนิดๆนะครับ 9 โมงเช้า ทางตรงนี่ขึ้นไปแม่สายครับ นี่อยู่ห่างจากชายแดนไม่เกิน 20 โลนะครับ นี่เราจะย้อนกลับไปมีป้ายเพื่อไทยตรงนี้ คุณอิง นี่เรากำลังจะมุ่งหน้ากลับไปที่ตลาดห้องไคลนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นดอยตุงจากตรงนี้เข้าเชียงราย 44 กิโลนะครับ จุดตรงนี้นะครับ เข้าไปเชียงราย 44 กิโล ไปที่อำเภอแม่จัน 16 กิโลครับผม 16 กิโลนะครับ ไปชมบรรยากาศยามเช้าสายๆนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็ได้มาเดินเที่ยวตลาดเช้าห้องไคลนะครับ จุดนี้ถ้าไปเที่ยวพระตำหนักดอยตุง 17 กิโลครับ วันนี้ไกด์นำทางเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีคลังนะครับ กระทรวงการคลังรองศาสตราจารย์ดร.กิติ ลิ่มสกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ นี่ฮะตลาดห้วยไคลที่ผมเที่ยวเมื่อเช้านี้ครับ อยู่ตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปที่ดอยตุงนะครับ เลี้ยวขวาเข้าอำเภอแม่ฟ้าหลวง เจริญมากนะครับ 4 เลนหมดนะครับจากเชียงรายมาที่เราจะไปดูนี้วันข้างหน้าก็จะเป็นพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ รายการท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวเชียงรายมั้งครับ ชวนมาเที่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแค่หวีผมหน่อยหวีผมหน่อยฮะหวีผมหน่อยผมจะยุ่ง นี่เลี้ยวขวาครับ ทางขึ้นดอยตุงก็จะเป็น2เลนละ ทางหลวงแผ่นดิน1387นะครับ เราจะเห็นดอยนางนอนอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ครับ ดอยตุงวิว ไม่รู้ข้างบนนั้นเป็นหมู่บ้านหรือเปล่าหรือว่าไงนะครับเห็นไกลๆ อันนี้ห้วยไคลพัฒนาหมู่10ข้าวมันไก่ยูนา ทางขึ้นดอยแม่สลองสุดอยู่อีกทางหนึ่งฮะ ผมว่าผมเคยมากินนะ เนี่ยร้านข้าวซอยเนี่ยป้าหลอยเนี่ย ผมว่าผมเคยมากินนะครับเมื่อเกือบ6 ปีที่แล้วใช่ ร้านนี้เคยมาป้าหลอยเจ้าเก่าเนี่ย นี่ครับอาจารย์กิติลิมสกุลครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ
เดี๋ยวให้ โด่งกับทีมงานลงมาดูนิดนึง
เนี่ยผมเคยมานะอาจารย์ร้านข้าวซอยเนี่ย
ถนนสายนี้เห็นไหมล่ะมีทั้งอาหาร
เอาซอยดัง
คุณอาสุธรรมแสงปทุมฮะ
กองพล 93 จีนห่อแล้วก็มีทั้ง อุดร ลาบอุดรเห็นไหมเป็นถนน อาหารเลยนะ น่าสนใจมากก่อนขึ้นดอยตุง เป็นวัฒนธรรมเดิม
เป็นเที่ยวแบบแกสโตรโนมี
เดี๋ยวดองเอาดองกับไอ้
ข้าวฟืนเถอะ
น้ำดองดีกว่าดองเนี่ยจะช่วยโปรโมทเรื่อง วัฒนธรรมไป เป็น
มีบ้านเก่าด้วย
เดี๋ยวให้กิติบิ๊บ ไอ้กิติบิ๊บ เอากิติเอาพาโดงไป
อาจารย์ อธิบาย
คุณแนะนำเขา
ข้าวฟืนทอด
ไปเลย ไปดู เอาฟังกิติ
ถ่ายรูปครับต้องครับ
เขาเคยมากินร้านนี้นะ 6ปีก่อน
เราก็เก่งไปอีกด้วยนี่ คุณโดงออกมา
6 ปีก่อน
เอากิติยังไงร้านนี้ไล่
ขี้อายวะ
ข้าวซอย
กิติเล่าให้ดูฟังร้านนี้เป็นร้านยังไง
แม่เปิดกี่โมงครับเนี่ย เปิดตั้งแต่กี่โมง
เราก็จะได้รู้
เปิดประมาณ9
นี่เปิดมากี่ปีแล้วนี่
เปิดปี40 ปีได้ค่ะ
ผมเคยมากิน6 ปีก่อน เนี่ย เปิดมา40 ปีละ
เจ้า
แล้วข้าวซอยนี่แตกต่างจากที่อื่นจะใด
ฮะแตกต่างอยู่เลย
ข้าวซอยที่นี่มันจะรสชาติแบบ มันเลี่ยนนะเจ้ามันจะเผ็ด
ป้าลอยคนไหนป้าลอย
นี่ค่ะป้าลอยค่ะ
สวัสดีครับป้าลอย
ขายมา40 ปี
ป้าลอยสวยขนาดนี้
เลือกตั้งครั้งหน้าอย่าลืม
ไปเลยลูก
อย่าลืมเพื่อไทยเด้อเลือกตั้งครั้งหน้า
ข้าวซอยที่นี่ใส่เลือดเลยกะ
อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวเจ้า
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวน้ำคั่วค่ะ
ครับ
อันนี้ข้าวซอยไก่เจ้า
นี่ดรกิฟต์เลขาคณะครับ นี่ทนายเปียโน ทนายของคณะครับ
อันนี้ข้าวซอยค่ะ
ทนายความที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ
สวยจริงๆ
สวยกับค่ะ ทนายความที่สวยที่สุดในประเทศไทย
มาก75 บาทค่ะสแกนได้
อ๋อ นี่มีน้ำพริกข้าวซอยโตย เอาไปแปลงจะได้นี่
น้ำพริกข้าวซอยหน้าเหมือนข้าวซอยไก่เหมือนอันไหนเออสุมาแต่ไอ้
อ่ะ
เอาไป คั่วกับน้ำมันหอมเจียวอะค่ะ แล้วก็พริกลงแล้วก็ใส่โปรตีนเนาะใส่จะใส่หมูใส่ไก่ใส่เนื้อก็ได้หมดเลยเจ้า
เหมาะขนาด
ค่ะ
เอาแล้วอาจารย์กิติไปไหนแล้วล่ะ นี่ฮะเป็นถนนสาย gastronomy นะสายกิน เที่ยวแบบกิน กินชิม
ควบ ได้
โฆษกคณะครับโฆษกคณะ โฆษกคณะกฎหมาย วันนี้ก่อนเป็นข้าวฟืน ข้าวฟืนจากถั่วลันเตา พระนางคำ ข้าวฟืนเป็นจะได้นี่
อันนี้เราทำจากถั่วลันเตานะ เห็นไหม
สวัสดียามเช้าทุกท่านครับ
เดี๋ยวโทษนะลูก ไม่ทอดนี่กินได้ไหม
ไม่ได้ทอด
กินได้ไหมลูก
อันนี้ได้อยู่แต่มันไม่กรอบค่ะ
โอเค
ทอดกรอบ
ถั่วลันเตา มีประโยชน์มาก
จะจับแรงจับสิแตก แตกแล้วจ้ะ อันนี้ถุงนึงค่ะ
ค่ะถุงละ20ค่ะ
อ๋อ วันนี้ทนายเปียโนช้อปปิ้งนะฮะ สนับสนุนสินค้าชุมชน เราไปดูฟางนู้นบ้างครับ มันเป็นจะได้หาข้าวฟืนอ่ะ หน้าตาข้าวฟืนมันเป็นจะได้ครับ
เนี่ยครับ
ไหนขอดูหน่อยเหรอ มันทำมาจากอย่างครับข้าวฟืนเนี่ย
ทำมาจากถั่วครับ
ครับ ขอกินสักกำได้ก่อนได้กินได้ก่อน
กินได้เลยครับ ได้เลยครับอันนี้ก็ซุปหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปทอดที่ไหน
มันทำมาจากอย่างครับ
ถั่วลันเตาครับ
ถั่วลันเตาอ๋อ เชียงนะครับข้าวฟืนเพื่อนๆ ไม่ต้องกินอะไรอย่างนี้
มีน้ำจิ้มครับแล้วอันนี้บางคนก็กินทอดนะครับ
อร่อยข้าวฟืน ขอบคุณครับทนายเปียโนขา ทนายเปียโนเคยทานข้าวฟืนไหมคะ
ยังค่ะ อันนี้ทอดเสร็จหรือยังจะลองชิม
ลองชิมหน่อย
จะลองชิมที่เขาทอดแล้ว
ทนายเปียโนเลี้ยงพี่ใจหน่อยค่ะ
ก็ยังไม่ทอดไม่ใช่หรอเนี่ยอยากลองอยู่
นี่ฮะข้าวฟืน
อันนี้ทอดหรือยังครับ
ข้าวฟืนเนี่ยครับ
ทอดหรือยังทอดหรือยัง ทอดลองชิมหน่อยชิมหน่อย เดี๋ยวจะอุดหนุน
แล้วเขากินกันจะได้กินเป็นเมื่อกลางวันได้กะ
กินเล่นๆอีกก็ได้เจ้า
ข้าวฟืนนี่มาจากทำจากถั่ว
เจ้า
แล้วมีมาเมินแล้วกะ
มีมาเมินแล้วอ่ะเจ้า
เกิดมานี่มีอย่างปี้มีอย่าง
อันนี้เกิดมาก็มีแล้วนะ
โอ้ยเป็นของดั้งเดิม
แล้วก็เป็นคนที่บุกเบิกอาศัยขายร้านคนอื่นเข้าเป็นร้านน้อย ตอนหลังมาคนอื่นมาขายตัวเองหมดเลย ธรรมดา เหมือนร้านใจเย็นไง ใจเย็นก็กระต๊อบน้อยๆใจเย็นก็เริ่มเติมกระต๊อบน้อยๆแล้วก็ตั้งหน้า
ถ้ากับนานนี่มันมีแล้วตั้งแต่บ้านกับนานมีก่อนข้าวฟืนเนี่ย แต่ว่าอยู่ในตำบลของกำนันเหมือนกัน
ครับครับ
บางครั้งที่คนขายในการคนได้รู้ป้ายมาคนบอกคนได้รู้ป้ายมาคนบอกยกมือสลอย
เมื่อก่อนจะใช้เส้นนี้หมดเลย
อันนี้เราจะทำเป็นแหล่งท่อง
ใช่ใช่ถนนวัฒนธรรม
แกสโตรโนมี
มาถูกทาง
เมื่อก่อนที่ขึ้นดอยตุงเนี่ยหนูเคยขึ้นดอยตุงไหมดอยตุง
เคยขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้เส้นเนี้ย
ค่ะ
เดินขึ้นไปนะ
เดินนะคะ
เขาจะเดินขึ้น คนเมื่อก่อนเขาจะเดินขึ้นอย่างผู้หญิงคู่บ่าวสาวเขาก็จะเดินขึ้นไปตั้งแต่เช้าจน เมื่อก่อนเขาจะอดทนขนาดนั้น
พิสูจน์รักแท้
พิสูจน์รักแท้เมื่อก่อนนะเขาก็จะเดินคู่ไปแล้วก็มีเสื่อมีหมอนไปด้วย
อืม
ถ้ามันเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดินประมาณบ่าย 3 โมงจะถึงประมาณโน่นแหละ
กำลังทอดอยู่ค่ะรอสักครู่ค่ะ
เที่ยงคืน
เป็นแป้งถั่วลันเตาทอดค่ะ
ก็แล้วก็เดินกันไปนะเขาก็เดินเป็นขบวนเลยนะแต่ตอนนี้ก็จะมีเหลือแต่ว่าคน
อาขาก็น่าจะมีแล้วก็ลิ้นแล้วก็จีนห่อ
นู่นก็เข้าซอยฮะ
จีนจากยูนนาน จีนยูนนานเรียกว่าจีนห่ออย่างข้าวซอยห่อเนี่ย ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อที่เป็นสีเหลืองๆ เขาเรียกว่าข้าวซอย
ชุดละ20 บาทฮะ ชุดละ20 บาท
มันมาแล้วก็เป็นหลุมที่
ชุดละ20 บาท
พญา
ที่ละซาวบาท
พ่อของพญามัง
แล้วปีขายมาเมินแล้วกะ
ก็จะไป
ขาย
เหมือนกับเป็นสักขีพยานรัก
ตอนนั้นขายนี่ถนนยังบอกโอเคอย่างสักอย่างเตื้อแล้วก็เอาไม้ไผ่ต่อคนเข้ามาจะถอดอยู่หันอันนี้จะต่อขาอันนี้จะมีต้นมะม่วง
เป็นสักขีพยานรัก
แล้วนี่เป็นน้ำมาอย่างนี้
นี่ก็เก่าๆอันนี้เป็นใส่น้ำใส่ส้มเจ้า
นี่เป็นข้าวนะครับ
นี่เขาฟื้นเข้าครับ
ข้าวฟื้นข้าวนะครับ
หลังจากนั้นนี่ทำจากเขา เจ้าแข็ง
ครับ
ข้าวเจ้าแข็งนี่เรา
โอ้นี่บ้านเก่าแก่เนาะกี่ปีแล้วนี่
เจ้าบ้านเก่าแก่เจ้า
เกือบ60 ปีแล้วครับ
อ๋อครับ
เนี่ยผมจะได้เอาผ้าโคโยริอย่างมันเนี่ยมาขายนี่ตัว
ครับ
เมื่อก่อนนี่แม่เกียงขายแล้วก็แม่ตายเอาชื่อแม่ออกเขาว่าอู้คน
ผลิตภัณฑ์ของ บนฮอ
อืม
ตายเอาชื่อออกอย่างป้าคำคนยังตายไปแล้วคนยังเอาชื่อออก บอกบ้านนี่มันจะบอกฮู้จัก
อืม อันนี้กี่ข้าวเบือ
อันนี้จะลวกแล้วก็ใส่กับอันนี้ใส่น้ำผสมยำ
อืม
โครงร่างออกขึ้นแล้วหลาย
ทนายเปียโนขารีวิวหน่อยค่ะ
อะไรคะ
ชิมรีวิวหน่อยค่ะทนายเปียโนขา
พี่จัดมาเลยครับพี่จัดใส่จานมาเลย
เจ้าเจ้า
กี่บาทก็ว่ามา
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ทนายเปียโนรีวิวหน่อย
คุณจะนั่งเนอะบุญรักษาเนี่ยมาเวเวียนหากัน
ครับครับ
ถ้าเป็นหลือเป็นใต้ก็กูเดียว
เป็นลื้อบ่
ค่อยเป็นหลือแล้ว
เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปดูทาง คุณอาสุธรรมกับอาจารย์กิติบ้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทนายเปียโนรีวิวหน่อยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะทนายเปียโนขา
ค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านป้ากล่องค่ะเป็นข้าวฟืนทอดค่ะนี่ข้าวฟืนทอดก็จะเป็นแป้งที่ทำจากถั่วลันเตาใช่ไหม
กำลังดี
ใช่
คะ
จาน 80 บาท
ใช่
ถนนเส้นนี้ค่ะอยู่เส้นที่ขึ้นไปทาง
นี่จานละเท่าไหร่
จานละสาวค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ
พระธาตุดอยตุง
พระธาตุดอยตุงค่ะ
ตำหนักดอยตุงตำหนักดอยตุง
เป็นเส้นเก่านะคะแล้วก็เส้นตรงนี้จะมี ร้านที่เป็นอาหารพื้นบ้านเยอะเลยค่ะแล้วก็นี่กำลังแนะนำเหมือนกันค่ะอันนี้เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เคยทานเหมือนกันค่ะทานเป็นครั้งแรก
ร้านป้ากล่องอ่ะ
ต้องจิ้มอะไรไหมคะ
จิ้มมันยังก็พี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มมี
ขอทนายเปียโนเปิ้ลลองหน่อยเหรอ
นี่
ไม่ต้องจิ้มค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับแมคโดนัลล์นะ
รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายที่เราเคยทานค่ะ
เหรอคะ
เป็น
แต่ว่ามีความหอมกว่ามีความหอมกว่าแล้วก็
ไฟนี่สู้ไม่ได้หรอก อันนี้เขาสตอรี่เขา
รูปร่างหน้าตาก็จะไม่เหมือนกัน
พี่น้ำจิ้มมันจะออกรสจากไหน หวานมันเต็ม
อ่ะพี่โด่งมา อาธนา
ครับ
พี่โด่งรีวิวครับ
อันนี้ข้าวฟืนร้อน
งานเก่งๆนะระวังปากห้องเด้อ
อันนี้คืออะไรฮะข้าวฟืน
ข้าวฟืนทอดค่ะ เป็นถั่วลันเตา
ปลากล้องฮะของปลากล้อง ไม่ยังไงฮะ
ทอดแล้วเหรอลูก
ไม่ต้องจิ้มเลยมั้ย
ไม่ต้องกินค่ะ
เหมือนแมคโดนัลล์ครับพี่โด่ง เป็นไงอร่อยกว่าไหมอร่อยกว่าแมคโดนัลล์
นี่ทำจากเตา ถั่วลันเตานะ
หอมกว่ากรอบ
คุณหมอมาช่วยรีวิวหน่อยครับ มาแล้วฮะ คุณหมอทศพ
เฮ้ยร้านนี้อร่อยมากฮะ
โอ้โห
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน อร่อยมากแค่ดูก็อร่อยละ
ดูหุ่นคนกิน
ก่อนอื่น
ต้องกินใช่ไหมฮะ
พี่จ่ายก่อน
ให้คนขายกินแบบขอบคุณค่ะมากเฮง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 
เฮงๆรวย
อะไรเนี่ย
ๆอันนี้เขาเรียกว่าแรมข้าวแรมฟืนทอดครับ
อะไรทำ
ถั่วลันเตาครับ ก็เราก็นึกว่าเอ๊ะมันไม่มีน้ำจิ้มไง
มีน้ำจิ้มถั่ว ได้เวลาแล้ว ครับพวกเลย
ทนายปิโนขา น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
มาเติมใหม่ ถ่ายหลายๆรูปนะถ่ายไปเรื่อยๆ
อาจารย์เอกอัสสัมชัญเหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหอัสสัมชัญศรีราชา
ใช่ครับ
รุ่นเดียวสนธิลิมไหม
โอ้รุ่นน้องครับรุ่นน้อง4-5 ปีอะ
โอ้จริงดิ
จริงจริง เขายังกล่าวถึงผมบนเวที โอ้ถามอาจารย์กิติถามอาจารย์กิติเฮ้ยเฮียกรุณาอย่าเอ่ยชื่อผมเฮียกูอยู่พักกูก็
ไม่
ใส่บันทึกไปด้วย
ไม่เห็นข่าว เห็น เชียร์อาจารย์ในผู้จัดการนะ
ครับครับ
กิติลิมสกุลกับ
ใช่ใช่เพราะเขาเป็นรุ่นพี่ผมชอบเขามาก
ไม่น่าเขาเขียนเชียร์
ผมชอบเขาเพราะว่า
กับโชติศักดิ์อัศภาวิริยะเขา
เป็นนักรักบี้
จริง
ชอบใช่ พี่สนธิเนี่ย เป็นนักรักบี้
ครับ แล้วอาจารย์จะโปรโมทตรงนี้
อันนี้ไงท่านชีพธรรมนะถนนอันนี้นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวอาจารย์
ชีพธรรมครับ ถนนเป็นถนนนานาชาติมันยังไงดูแล้วก็ไม่เหมือนไม่ใช่แต่อยู่ด้วยชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์ เช่นอันนี้เป็นไทยใหญ่เงี้ยว ข้าวซอยนั่นก็เงี้ยวข้าวซอยเงี้ยวเนี่ยจะเป็นสีขาว นะข้าวซอยเงี้ยวทั่วไปที่เรากินกันนะ ส่วนข้าวซอยห่อ เป็นข้าวซอยสีเหลืองเนาะมีทั้งไก่ทั้งเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นอกจากมี2เชื้อพันธุ์ชาติพันธุ์แล้วยังมีชาติพันธุ์อื่นๆเช่นเผ่าตาหยา และพวก ชาวเขาชาวเราบางเผ่าอาขาบ้างขายของอยู่ทางโน้นขายข้าวขายอะไร ตามสภาพแล้วมีคนเมือง แล้วเลยตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นงานมือของพระพี่นาง เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าตรงเนี้ย ถ้าเราแต่งหน้าร้านก็พอไม่ต้องทำอะไรใหม่ไม่ต้องสร้างอะไรใหม่ทั้งนั้น แต่แต่งหน้าร้านให้ดูเป็นแบบทางเหนือตามชาติพันธุ์ เราก็จะมองภาพเหมือนว่าถนน ที่ขึ้นทางในญี่ปุ่น ถนนคนเดิน
คอนเซปต์ญี่ปุ่น
มีทั้งน้ำชากาแฟ
มีโรงหนังสือตัว
โรงน้ำชา
โรงหนังสือ
โรงกาแฟใช่ไหม
และไทยเก่า
หนังสืออะไรอย่าง
แล้วก็ข้าวซอย
เดี๋ยววิ่งมาเอา
อาหารเหนือขายผ้าเหนือ
โฆษณา
ผ้าเมืองเนาะ มีอื่นๆครับ
ครับไปรายการครับ ดร.กิติลิ่มสกุลนี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง โอท็อปของท่านนายกทักษิณครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับท่านชีพธรรมครับ
โอ้โหบางท่านอาจจะลืมไปแล้วนะว่า คนสร้างโอท็อปคือคนนี้ครับ
ครับครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่มาก
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับอาจารย์ เดี๋ยวไป
ใส่
ทนายเปียโนรีวิวหน่อย
เจ้า
ทนายเปียโนรีวิวหน่อย
ใช่ทนายที่ความที่สวยสุดในประเทศไทยฮะ วันนี้มารีวิว
อู้ถึงก็เป็นของกินของเจ้าลื้อเจ้ายองเจ้าเขินนะ
ยาย ยายเลยคนนี้เป็นทนายนะ
เจ้า โอ้
งามขนาดนะทนาย
โหทำไม
คนนี้ก็เป็นน้องทนาย
เจ้า โอ้เจ้าดีหูจัก
งามทั้งคู่เหรอยาย
เจ้า ฮะ
งามทั้งคู่เนาะ
งามเจ้า
งามน้ำตาไหลเลยกันนี่
งาม ฮะ
น้ำงามจนน้ำตาไหลเลยกะ
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ดีใจที่มาหูจักสองสาวสองนางฟ้าขอให้บุญรักษาโจกดีเนอะ
เป้
เออ
เจ้า
โอ้ปั่นปอนดีเฮ้ย
ปันพรดีไปยายเฮาเนี่ย
อ้าวเป็นลือก็อูอีละค่ะอยู่ดีมีสุข
ว้าย
อ๋ออันนี้ลื้อไทยลื้อเนาะ
อยู่สบาย
ไทยลือไทยลือ
เป็นหลือเป็นย่องเป็นเขินนี่
อ๋อเป็นลื้อเป็นยองอ๋อผมพูดผิดไป
เป็นย้องกะ
อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นลื้อเป็นยองไม่ใช่เงี้ยวเนาะ
ย้ายมาจากละปูนกะ
อ๋อ
หมูอยู่นี่
มาจากฝั่งนู่นฝั่งนู่นมาจากเมืองนู่นอ่ะเมืองแสนหวีหนู
เกิดนี่ใหญ่นี่
มาจากใช่ไหมมาจากไหน
หัวใจก้า
ย้ายผมมาจากละปูนอ่ะเป็นยองนะ
มาจากละปูนปูนระยองนี่เป็นคนโลยนี่เมื่อก่อนนี่ 2 3 400 ปีนี่เอาหมาเอาเมีย
คนเลย
เออ
เอาเงินเอาทองลงไปถึงละปูนก็คนนี่
นั่น อันนี้เลยแย่เนาะ
เออ
แล้วมาจาก
อันนี้เป็นเจ้าบ้านธรรมดา
ยายมาจากเมืองไหนอ่ะ
เออ
เป็นคนไทยเนี่ยเจ้า
ต้นตระกูลอ่ะ อ๋อ
ถ้าอู้ถึง
ที่ว่าลื้ออ่ะลื้ออ่ะ
ก็เจ้าก็ใหญ่
เป็นญาติ นั้นแสงไม่ใช่เหรอ
บอกเจ้าก็ใหญ่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนครอาจารย์
นี่ฮะก็เป็นแกสโตรโนมีครับ
อาจารย์อย่าพูด
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เอาจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
แต่ใจแล้วอาจารย์
เปียโนขาทนายเปียโนหาคุณหมอเรียกค่ะ
อ๋อ สองพี่น้องกันพี่น้องสองทนาย แต่ผมไม่ได้เป็นทนายหรอก
อ่ะ มาดูบ้านเก่า คุณหมอครับทนายเปียโนมาแล้วครับ ทนายเปียโนเป็น photographer คุณหมอ
ได้ค่ะ ปิดทั้งหมดเลยค่ะ
ถ่ายผ่านประตูเข้ามา
ได้ค่ะ
ให้เห็นกรอบประตู
ได้ค่ะแต่ต้องไม่เห็นพี่ของ
ถ้ามาเชียงรายนะครับต้องมาที่ทางขึ้นดอยตุงนะครับทางขึ้นพระตำหนักดอยตุง ตรงห้องไคล้ อาจารย์กิติครับ อีกทีครับลืม นะครับ อาจารย์กิติทำโอท็อปนะ
ครับ
เขาเรียกจะเข้ามาตรงซอยเนี่ยเข้ามายังไงอาจารย์
ก็ซอยนี้คือ ทางถนนขึ้นพระธาตุดอยตุงสายเก่า
พระธาตุดอยตุงสายเก่า
ไปวัดพระธาตุเชิงดอย
ครับ
มันจะคู่ขนานกับเส้นอันใหม่นู่นน่ะที่ทางไฟที่ขึ้นพระธาตุดอยตุงสายใหม่
ต้องมาสายเก่า
ก็มาสายเก่าคือเข้ามา
พระธาตุดอยตุงสายเก่า
เกือบถึงตลาด ถ้าจะรู้คือว่าทุกคนรู้จักข้าวซอยนี้ ผมมาร้านข้าวซอยน่ะเขารู้จักกันอยู่แล้ว
ป้า
ข้าวซอยป้าหลอย
ป้าใจเย็น
ครับป้าใจเย็นป้าหลอยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับแล้วมา ชิม อาหารข้าวซอยอาหารถิ่นนะครับ ข้าวฟืนนะครับ ที่บ้านห้วยไคล้ ทางขึ้นพระธาตุดอยตุงเก่า อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ